วันนี้พลอยจะพามาชม สิบสอง ล้อหัวลากนั่นเอง คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ อยู่ที่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะพามาชม สิบสอง ล้อหัวลากนั่นเองสำหรับคันนี้นะคะ HINO ห้าร้อย นะคะ สามร้อยสามสิบ แรงปี ห้าหนึ่ง ค่ะ มาชมภายในกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่า ตัวนี้นะคะภายในน้องเพิ่งจะเข้ามาเมื่อวานเองนะคะ ก็คือเรายังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ ภายในก็จะเป็นแบบที่เห็นเลย ไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ไมล์คันนี้หกแสนแปด
ไมล์จะอยู่ประมาณ หกแสนแปดหมื่น นะคะสำหรับปี ห้าหนึ่ง ก็ถือว่าเอ่อการใช้งานไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะสำหรับไมล์ หกแสนแปดหมื่น อ่า ต่อมานะคะพามาชมรอบๆคันกันดีกว่า อย่างที่บอกนะคะ คันนี้เป็น สิบสอง ล้อหัวลากเนาะ ล้อก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ช่วงอย่างนี้เลย ก็จะมีล้อหน้า ล้อกลาง แล้วก็ล้อหลังขับเคลื่อนเนาะ อ่า ตัวนี้นะคะ จะเป็นถังน้ำมันที่อยู่ข้างบนนะ เขาเอาไว้ข้างบน ถ้าใครแบบว่ามีสิ่งของเยอะแยะเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์มีตะแกรงวางของเยอะแยะไปหมด <laughs> มาดูภายรอบๆคันกันดีกว่าอ่า ตัวนี้คือเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ จะได้เห็นสภาพเดิมๆเลยนะ ก็คือตอนที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเพิ่มเติมเนี่ย เราก็ถ่ายสภาพนี้เลย ลูกค้าจะได้เห็นเดิมๆเลย อืม อ่า นี่ให้น้องแพนเข้าไปดูเลยค่ะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ ขอสามารถ อ่า เอ่อ ทักมาได้ แล้วก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ สำหรับ สิบสอง ล้อหัวลาก อ่า สามร้อยสามสิบ แรง ปี ห้าหนึ่ง คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เย้ ถูกมากๆเลยนะ สำหรับ สิบสอง ล้อหัวลากนะคะ คือราคาแบบล้านต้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 นมากๆ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถคลิกลิงก์ไลน์แอดด้านล่างได้เลย หรือว่าอยาก เอ่อ ดู รถเพิ่มเติมคันอื่นนะคะ สามารถติดตามแฟนเพจ Facebook ได้ที่ เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง อยากดูวิดีโอเพิ่มเติม หรือวิดีโอต่างๆ ติดตามเราได้ที่ TikTok เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสอง แล้วก็สามารถโทรสอบถามที่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด เก้า สาม อ่า หรือติดต่อพลอยมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ สำหรับ อ่า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เครดิตดีมีรถแล้วสำหรับ สิบสอง ล้อนะคะ ใช้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทออกรถได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับนี้สวัสดีค่ะ